สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมไปตัดต้นข้าวโพดมาให้วัวนะครับ ไปตั้งแต่ตี 4:30ครับ ตอนนี้ตี 5:30แล้วล่ะครับ ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงเองครับท่านผู้ชมได้ ต้นข้าวโพดเต็มกระบะเลยครับ1ลำรถผมกะว่าช่วงพายุเข้า 3-4 วันนี้นะครับ ก็น่าจะมีอาหาร ตุนไว้ให้กับวัว ในคอกหลังบ้านของผมนะครับ สบายใจเฉิบแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ ที่จังหวัดน่านบ้านผมนะครับ ก็ช่วงนี้พายุเข้าครับ ผมก็เลยชิงความได้เปรียบนะครับ พอฝนมันซาผมก็รีบ บึ่งรถ ลงมาตัดต้นข้าวโพดนะครับ ซึ่งต้นข้าวโพดที่ผมซื้อไว้นะครับ ก็ห่างจากบ้านของผมประมาณสัก 5 กิโลอะครับ ใช้เวลาในการเดินทางก็ไม่นานนักนะครับ ก็ อย่างที่เคยบอกเคยเรียนท่าน ผู้ชมไว้นะครับว่า คนเลี้ยงวัวต้องขยันหน่อยนะครับ ต้องพยายามแสวงหาเห็นวัวอ้วน เราก็ดีใจใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ ถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชมครับ พอดีเลยครับผม ได้1ลำรถนะครับ น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการเลี้ยงวัว3ตัวในคอกหลังบ้าน น่าจะเพียงพอประมาณ3วันครับท่านผู้ชมครับ แหมมาถึง เจ้าบรรดาวัวทั้งหลายก็ นอนกันอยู่เลยครับ ยังไม่ลุกครับ ยังไม่ตื่น ตื่นแล้วครับ ยังไม่ลุก ครับ3ตัวกับคอกหลังบ้าน อ๋อ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดู หลังคาที่ผมทำไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็พอที่จะ คุมฝนบังฝนให้กับ วัว ได้นะครับ ถึงแม้ว่า มันจะ โย้ไปบ้างครับ เดี๋ยวจะปรับ แก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ มันก็มีน้ำที่ ตกค้างอยู่บนหลังคานะครับ เดี๋ยวเราก็แค่เจาะรูให้มันรั่ว ก็ใช้ได้แล้วครับ มาถึงแล้วนะครับ คอกวัวหลังบ้านมันแฉะ ปกติผมก็จะให้อาหารวัว ตรงคอกเลยนะครับ วันนี้มันแฉะก็เลยนำออกมาล่ามไว้ข้างๆบ้านครับท่านผู้ชมครับ ผมก็นำมาสับประมาณนี้ครับ ให้ วัวกินครับ วันนี้เป็นวันที่3นะครับ ที่วัวของผมได้กิน หญ้าสด ซึ่งปกติก็ใช้ ฝุ่นข้าวโพดนะครับ เป็นวัตถุดิบหลักในการเลี้ยงวัวของผมในคอกหลังบ้านนะครับ เมื่อมาถึงก็จะสับประมาณนี้ครับ ต้นข้าวโพดไม่ต้องสับละเอียดครับ เพราะว่าเป็นต้นข้าวโพดที่เป็นต้นข้าวโพดอ่อนนะครับ ไม่ใช่ต้นข้าวโพดแก่ก็เลยไม่ต้องสับให้ละเอียดมากนักครับ วัวก็กินครับ กินดีเลยทีเดียวครับ ครับเจ้าแลนดิ้งครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก เปื้อนโคลนเลยกัน เปื้อนโคลนนะครับ เปื้อนโคลนกันเลยทีเดียวครับ นี่เป็นบรรยากาศครับ ในบริเวณข้างๆบ้านก็จะมีหญ้าเริ่มขึ้นมาแล้วครับ วัวก็จะหาเล็มหญ้าแถวนี้ด้วยนะครับ เจ้าโดนัทครับ ก็จะให้ประมาณนี้ครับ ตัวละประมาณ 20 โลได้ ครับ ผม ไปตัดต้นข้าวโพดตั้งแต่ตี 4:30ครับ เสร็จประมาณตี 5:30มาถึงบ้านก็เกือบ6 โมง ให้อาหารวัวนำมาสับให้วัวกิน เสร็จเรียบร้อยก็ประมาณ6 โมงนิดๆครับ ใช้เวลา1 ชั่วโมง ประมาณ ชั่วโมงครึ่งครับ ในการเลี้ยงวัว ตอนเช้า สไตล์คนไม่มีเวลาครับ เจ้า หมูหยองนะครับ ชาโลเล่นี่เป็นวัวที่กินเก่งมากครับท่านผู้ชม สังเกตเท่าที่สังเกตมานะครับ เท่าที่เลี้ยงมาเนี่ย ชาโลเล่เป็นวัวที่กินเก่งมาก ก็เลี้ยงบราห์มัน100ตัวหนึ่งลูกผสมตัวหนึ่งแล้วก็ มีชาโลเล่ลูกผสมนะครับ ซึ่งเลี้ยงไว้หลังบ้าน อีกส่วนหนึ่งก็เลี้ยงไว้ที่สวน เป็น เล่มั่นบ้าง เป็น บราห์มันลูกผสมนะครับ และมีชาโลเล่ ด้วย ก็สังเกตดูว่าชาโลเล่จะกินเก่งกว่า พันธุ์อื่นๆนะครับ เป็นบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ หลายคนบอกว่า ไม่มีเวลาเลี้ยง ก็ลองจัดสรรเวลาดูครับ อย่างผมปกติถ้าหากเป็นวันทำงาน 7:30ต้องออกบ้านแล้วนะครับ แต่ก็พอมาเลี้ยงวัวอย่างนี้ก็ สามารถที่จะจัดสรรเวลาได้นะครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะครับหลังรถ อ๋อเหลือเยอะเลยครับ ประมาณ 3 วันน่าจะพอนะครับ ตอนนี้เจ้าวัวก็กินไปเรื่อยๆ น่าจะผูกล่ามไว้ตรงนี้ก่อนครับข้างบ้าน จะเป็นประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ การเลี้ยงวัวหลังบ้านสไตล์คนทำงาน สไตล์คนไม่มีเวลา แต่อยากเลี้ยงวัวครับ เช้ามาก็มีความสุขดีครับ กับวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงครับ บรรยากาศในการเลี้ยงวัวสไตล์คนไม่มีเวลาอย่างผม นำมาฝากท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ